สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้เสียงยาพาเลาะกับทางช่องเด้อครับเด้อช่อง YouTube ก็มีแนวทางแหละครับ มีแนวทาง ก็เป็น สรุปเลขแหละครับ สรุปทุกสำนักเนาะครับเนาะครับทุกอาจารย์ทุกสำนักครับ ที่เสียงยาพาเลาะไปหามาเนาะครับเนาะก่อนออกครับ ให้ เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งครับ ว่ามักสำนักใดแน่ มักอาจารย์ใดแน่ครับ ถ้า ชอบอาจารย์ใดก็คอมเมนต์มาเด้อครับเด้อครับ ตอนนี้เพิ่นยังบ่ทันได้โค้งจักสำนักแล้วครับ เออโค้งปู่ขุนเนาะครับเนาะลืม ปู่ขุนเพิ่นก็โค้งมาแล้ว ครับ ก็คาดว่ามื้อนี้ละก็สิมีตัวเลข การโค้งเนาะครับเนาะ ครับ ตอนนี้เบิ่งตัวเลข อ่าสุดต่องวดก่อนเนาะครับเนาะ ครับสุดต่องวดไปนำกันก่อน ครับมีผู้ใดแน่ ครับมีอาจารย์ใดแน่อาจารย์เด็ดๆเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับกะมื้อนี้หลังวันพระก็สิได้ไปขอ นำปู่ตาผาขาวครับมื้อนี้ก็สิได้ไปขอนำปู่ตาผาขาวเด้อครับเด้อครับ ขอเพิ่นผู้เพิ่นนอน ผู้ ดูแลครับ ผู้ดูแลปู่ตาผาขาวล่ะครับสิไปถามเบิ่ง หลังวันพระพอดีครับสิไปถามเพิ่น เพิ่นฝันได้ตัวใดน้อมื้อนี้นะครับจังซี่นะครับ ครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องเด้อครับเด้อครับ ครับกดติดตามไว้เพื่อสิบ่พลาดแนวทางเนาะครับเนาะครับ ครับกดแชร์ครับ เพื่อให้กำลังใจ ครับ กดไลค์กดแชร์ ให้กำลังใจทางช่องล่ะครับครับ ทางช่องก็อย่าบ่มีหยังล่ะครับเอามาตอนมาฝาก เอฟ ซี เนาะครับเนาะครับ ก็เบิ่งตัวเลขครับ อ่านี่เป็นชุดของเสี่ยงยาพาเลาะเด้อครับเด้อครับ ชุดงวดที่แล้วของเพิ่นก็งามอยู่มางามอยู่เนาะครับเนาะ ของเสี่ยงยาพาเลาะ ครับ เพิ่นให้ วิ่งวิ่ง วิ่งหกลางครับวิ่งหกลางก็งามของเพิ่นอยู่ครับ นี่ครับชุดที่แล้วนะครับเนาะนี่ชุดที่สองนะครับเด้อเป็นงวดที่สองครับ งวดที่สองเนาะครับเนาะงวดที่สอง ของของเสี่ยงยาผ้าเลาะครับจับไว้ครับเบิ่งเอาครับ หาลอตเตอรี่ก็สิพอมีเนาะครับเนาะ ลอตเตอรี่ช่วงนี้ตอนนี้ก็สิมีอยู่ครับ ลอตเตอรี่ก็มื้อนี้วันที่สิบห้าเนาะครับเนาะ มื้อนี้เป็นวันที่สิบห้า ครับเบิ่งไปนำกันเรื่อยๆครับสู่ไปนำกันเรื่อยๆเนาะครับเนาะขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อสำหรับการติดตาม ครับ ส่องเชียงยาพาเลาะ ครับ ติดตามกันไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะเพื่อสิบ่ได้พลาดครับเพิ่นก็ให้วิ่งหาแล้วครับ ครับ ก็ให้มาครับ วิ่งหาเด้อครับเด้อครับจับศูนย์มาไง สำหรับตัวเชียงยาก็มักสอง สองห้าเก้าครับ ถ้าเป็นไปได้ก็สองห้าแปดก็ได้นะครับเด้อครับสำหรับตัวนี้ สองห้าแปดสองห้าเก้าถ้าซื้อห้าเก้าว่าได้ก็ซื้อห้าแปดก็ได้ครับ สองห้าแปดนะครับเด้อจับไว้จับเบิ้งครับ เอาไปพิจารณาเบิ้งครับสำหรับตัวเลขของ ชุดนี้เป็นของเสี่ยงยานะครับเด้อ ของสุดของเสี่ยงยาเนาะครับเนาะครับ ครับอาจารย์ต่อไปเนาะครับเนาะอาจารย์ต่อไปก็ของอาจารย์เซียนนอนหน้าเพิ่น ครับของเซียนนอนหน้าเพิ่นก็มาดีตลอดนะครับเนาะ ก็เพิ่นก็ให้บน วิ่งบนวิ่งล่างครับ วิ่งล่างเพิ่นบ่มีเพิ่นให้แตะบนมาอย่างเดียวครับ บนอย่างเดียวเพิ่นเน้นอย่างเดียวครับ คือเพิ่นเน้นเลขสามตัวนะครับเนาะครับจับเบิ่งเลขสามตัวนะครับเด้อ ถ้ามักอาจารย์เซียนนอนหน้าก็ แคปหน้าจอไว้ครับเก้ากับห้าล่ะครับเพิ่นให้มาเนาะครับเนาะ เพิ่นให้มาเก้ากับห้าครับวิ่งบนนะครับเด้อบนอย่างเดียว ครับของอาจารย์เซียนนอนหน้าเพิ่นครับ อันนี้ก็อาจารย์เซียนนอนหน้าเด้อครับเด้อ ครับ ครับปูเจ็ดสองครับปูเจ็ดสองเพิ่นให้แนวทางมางวดวันที่สิบหกแล้วครับ ครับวิ่งบนล่างเพิ่นให้เจ็ดกับศูนย์แหละครับ ก็เลขปูเจ็ดสองกับว่าหลายครับ เพิ่นยังบ่ทัน สงสัยบ่มีหรอครับเลขสุดตารางเพิ่น ครับเพิ่นบ่ได้ส่งมาให้เนาะครับเนาะ ครับ ครับเพิ่นก็สิยากของเพิ่นคือว่าล่ะครับเพิ่นบ่ได้ส่งมาให้ครับจุดตารางของเพิ่น ครับปูเจ็ดสองนะครับเด้อ เจ็ดกับศูนย์ครับวิ่งบนล่างเลยครับเจ็ดกับศูนย์จับคู่มาให้กับหกเก้าศูนย์เก้าแล้วครับ ครับมาเก้าเนาะครับเนาะ ครับ จับไว้เด้อครับเด้อศูนย์เก้าหกเก้าครับ อันนี้เจอุดรครับ เจอุดรครับคาดว่ามื้อนี้กันก็สิโค้งมาให้นะครับ โค้ง ครับบนล่าง บนสามกับศูนย์ล่างสี่ครับ จับไปเลยครับ สี่ครับ แน่นอนครับเลขเพิ่นนะครับเจอุดร สำหรับเลขวิ่งนะครับเด้อเอาเลขวิ่งเอาเลขวิ่งไปวิ่งเอาก็ได้ครับ เจอุดรนะครับเด้อ อันนี้เป็นเจอุดรวิ่งสามกับศูนย์บนครับ ล่างสี่อย่างเดียวครับสี่ตัวเดียวครับจับคู่มาให้กับบ่หลายตัว ครับสำหรับเลขสามตัวกับงามๆเนาะครับเนาะ ครับอันนี้เป็นเจอุดรนะครับเด้อครับยืนยัน หลายสำนักอยู่ครับที่ไปเอามาเลขมีที่มาครับเลขมีที่มา ของอาจารย์เมืองหนองคายนะครับเนาะผู้เพิ่นอยู่ในสวนยางสวนหยังบุญละครับ เพิ่นส่งมาให้เป็นตัวเลขครับ ส่งมาให้ ก็ส่งมาให้เจลำไยแหละครับเพราะว่าชุดนี้เป็นของเจลำไยเนาะครับเนาะ ครับ ก็ช่องเชียงยาพาเลาะก็ สร้างมากับเจลำไยแหละครับ ครับมากับเจลำไยเด้อครับเด้อ เจลำไยพารวยครับช่องของเจลำไยครับ ก็ มานำกันครับ ตัวเลขก็สิคล้ายๆกันเนาะครับเนาะครับ บางเทียบางที่เจลำไยเพิ่นก็ติดธุระเพิ่นก็บ่ได้ลง เชียงยาพาเลาะก็เป็นเป็นผู้ลงครับ ครับทั้งสองทั้งสองเชียงยาพาเลาะครับจัดลงครับสำหรับเลขหลานสาวก็เลขหลานสาวเมืองนอก เมืองเกาหลีก็ว่ายังบ่ทันมาเนาะครับเนาะ ครับ คันมาก็สิได้ลงให้ เอฟ ซี เบิ่งล่ะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้ครับหลานสาวเมืองนอกเนาะครับเนาะเมืองเกาหลี ครับก็คาดว่าสิมามื้อนี้แหละครับ เนาะครับเนาะอันนี้เป็นเลขมีที่มาเนาะครับเนาะ วิ่งบน บนเพิ่นให้หกกับศูนย์ครับ ล่างเพิ่นให้ห้าอย่างเดียวเนาะครับเนาะครับ เลขของเพิ่นก็สามตัวก็ คิดว่าสิแตกอยู่ครับงวดนี้ ห้าศูนย์เก้าครับ ห้าศูนย์ห้าครับมามาแบบเดียวกันครับ ครับ ครับมาแบบเดียวกันงามๆเนาะครับเนาะครับ จับไปเด้อครับเด้อสำหรับเลขมีที่มาครับชุดสรุปครับ ชุดสรุปเนาะนะครับหลายๆสำนักครับอันนี้ปูขุนโค้งสุดท้ายของเพิ่นครับ ปูขุนโค้งสุดท้ายถ้าบ่มักโค้งสุดท้ายก็สิมีหลายหลายชุดอยู่ครับของเพิ่นชุดเต็มของเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับ อันนี้โค้งสุดท้ายเพิ่นฟันธงมาให้เลยครับนี่ ครับ ฟันธงมาให้ก็ หกกับศูนย์ล่ะครับ งามอยู่เนาะครับเนาะ สำหรับเลขลาวของเพิ่นกับหมู่บ้านกับเข้าครับ หมู่บ้านมื้อก่อนนี่เนาะครับเนาะมื้อก่อนนี่ วันศุกร์เขางามเลยครับหกศูนย์ของเพิ่น ครับผู้ใดมักเลขลาวก็โทรศัพท์หาเพิ่นได้นะครับเด้อนี่ครับ ตัวเลขของเพิ่นเลขโทรครับเลขโทรของปู่ขุนนะครับเด้อ เพิ่นก็เปิดช่องด้วยกันครับช่องปู่ขุนพารวยครับ ครับ กดหาเบิ่งก็ได้ครับฮานอยก็มีของเพิ่นครับฮานอยแล้วก็เลขรัฐบาลไทยครับ เอาไปจับไปบายเบิ่งเด้อครับเด้อสำหรับลอตเตอรี่ครับผู้ใดมักก็จัดผู้ใดขัดก็ผ่านครับ เสนอเป็น เพียงแนวทางเด้อครับเด้อครับ เพื่อความบันเทิงนะครับเพื่อความสนุกสนาน ชุด แต่ละชุดนี่เป็นรัฐบาลไทยนะครับเด้อสรุปของรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกล่ะครับ ครับ นี่ชุดเต็มปูขุนครับ ชุดเต็มปูขุนครับผู้ใดมักชุดเต็มปูขุนก็จับเอาเด้อครับเด้อแคปหน้าจอไว้ครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดนะครับเนาะสำหรับปูขุนครับ แคปหน้าจอไว้เด้อครับครับวิ่งเจ็ดกับสามครับ จับคู่ให้สามตัวกับเจ็ดเจ็ดสามแปดเจ็ดสามครับ ครับเบิ่งเอาครับครับแคปหน้าจอไว้ครับ ผู้ใดเข้ามา แล้วก็แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อครับเส้นยาก็สิไปเร็วๆ ครับ ครับอันนี้เป็นของพ่อเพชรนะครับเด้อพ่อเพชรมาให้งวดนี้เป็นงวดที่สองเนาะครับเนาะ ครับ งวดแรกของเพิ่นก็ถือว่างามอยู่ งวดที่สองครับ งวดที่สองของพ่อเพชรครับ งวดที่สองของพ่อเพชรครับเพิ่นให้มาเก้าศูนย์เพิ่นเน้นมาตัวเดียวครับ เพิ่นก็ว่าบนรางไปเลยครับจับไปเลยงามๆบนรางเนาะครับเนาะ เดี๋ยวก็สิไปตามต่อของพ่อเพชรอยู่ครับ พ่อเพชรได้ตัวใดแน่ครับความฝันของเพิ่นครับ งวดก่อนมันก็ฝันแม่นอยู่ครับเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ ใส่บาตรให้พระ ครับ งวดนี้เพิ่นสิฝันจังใดก็จังไปติดตามเนาะครับเนาะครับ ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับเนาะครับนี่เลข กำลังโด่งดังกันอยู่เลยนี่ครับเลขเมืองอิสราเอลครับเพิ่นก็ส่งมาให้ก่อนล่ะครับ เพิ่นก็ส่งมาก่อนก่อนสิเกิดสงครามบ่ล่ะครับ ตอนนี้ก็มีการต่อสู้กันเนาะครับเนาะอันนี้เป็นเลขเมืองอิสราเอลครับคาดว่ามื้อนี้ล่ะเพิ่นสิเน้นมาให้ครับ เพิ่นก็บ่เป็นหยังนะครับเพิ่นก็อยู่ดีสบายอยู่ มันอยู่ไกลกันเนาะครับเนาะกับหม้องรบ ครับเขาเจ้าก็รบกันอยู่ทางพี่ ทางไกลๆพี่ครับ เพิ่นก็ได้ไป ผู้ ไอ้เขาเจ้าลี้ภัยเขาเจ้าก็ไปลี้นำเพิ่นล่ะครับ ครับเพิ่นก็ต้อนรับขับสู่เขาเจ้าเพราะว่าเป็นโดนแล้วครับ เพิ่นไปอยู่เมืองอิสราเอลโดนแล้วครับหลายปีแล้วเนาะครับเนาะครับเพิ่นก็สิรู้จักช่องทางครับ เพิ่นก็อยู่พุ่นล่ะครับตอนนี้ครับ ครับเพิ่นอยู่ดีสำบายอยู่ครับบ่เป็นหยังทางเพิ่น ครับมันก็เป็นแต่แค่จุดน้อยๆล่ะครับ เมืองกาซาเนาะครับเนาะเมืองของเขาเจ้าครับครับบ่เป็นหยังดอกครับ อยู่ดีสบายเมืองอิสราเอลเนาะครับเนาะ ครับเขาเจ้าก็ป้องกันดีอยู่ ครับอันนี้เป็นเมืองเมืองอิสราเอลแล้วครับเด้อวิ่งบนอย่างเดียว สามวิ่งล่างศูนย์ครับของเพิ่นครับ อันนี้ปูสายล็อกครับปูสายล็อกมาครับปูสายล็อกเพิ่นก็ยังบ่ทันได้เน้นมาเนาะครับเนาะครับ แคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อสำหรับปูสายล็อกวิ่งบนล่างเลยครับเก้ากับศูนย์ครับ เพิ่นให้วิ่งเก้ากับศูนย์ห้าเก้าศูนย์นะครับเด้อเรียกของเพิ่น ครับห้าเก้าศูนย์ครับ ศูนย์ห้าก็มีครับศูนย์ห้าก็มีแคปหน้าจอไว้ครับสำหรับปูสายล็อกเด้อครับเด้อครับ ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับเนาะเสียงยาพาเลาะก็สิได้ลาพี่ลาน้องแล้วครับ ครับพอกันใหม่นะครับเนาะคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้เสียงยาพาเลาะก็ ขอสวัสดีครับ